ผงาดแน่นอน รวมเหตุผลที่นิวคาสเซิลต้องคว้าตั๋ว UCL ให้ได้ วลีคลาสสิกในยุคนี้ที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างนับวันจะยิ่งเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับครอบคลุมไปถึงความสำเร็จในวงการฟุตบอลด้วย อย่างในรายของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมมหาเศรษฐีล่าสุดที่กำลังโชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมอยู่ณเวลานี้ ย้อนเวลากลับไปคงไม่มีใครคิดหรอกว่าพวกเขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีในระดับที่ถึงขั้นมีโอกาสคว้าตั๋วไปลุยศึก UCL ในซีซั่นหน้า และในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูเหตุผลกัน ว่าทำไมการคว้าตั๋วไปเล่น UCL ในซีซั่นหน้ามันจึงสำคัญกับทีมนิวคาสเซิลมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เหตุผลแรกนะครับ การดึงสตาร์ดังมาประดับทีม เป็นที่รู้กันดีว่าณเวลานี้นะครับถึงแม้ว่าทีมสาลิกาดงเนี่ยจะมีเม็ดเงินมากมายจากกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบีย ถึงขั้นเป็นทีมที่มีเจ้าของที่รวยที่สุดในโลก แต่อย่างไรก็ตามปริมาณเงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะสามารถดึงดูดดาวเตะระดับซูเปอร์สตาร์มาอยู่กับทีมได้เหล่านักเตะระดับโลกรวมถึงดาวรุ่งเนี่ยก็ต่างมองหาโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมที่มีทั้งประวัติศาสตร์ฐานแฟนบอลและโอกาสในการประสบความสำเร็จ และหากพูดกันตามตรงนิวคาสเซิลก็ยังไม่ถึงจุดนั้นที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถดึงดูดดาวเตะระดับท็อปเข้ามาร่วมทีมได้ณเวลานี้พวกเขาทำได้เพียงแค่ดึงนักเตะระดับที่ถ้าหากว่าเราเล่นเกมอะไรเงี้ยก็จะเป็นนักเตะประมาณเกรด B หรือ B บวกอะไรประมาณนี้ครับอย่างเช่นบรูโน่ กิมาไรส์ คิลัน ทิปเปียร์ อเล็กซานเดอร์ อิซัก นิกโป๊ปและสเวนบอตมันแต่ก็นับเป็นเรื่องที่ดีครับที่นักเตะเหล่านี้สามารถเล่นเข้ากับระบบของเอ็ดดี้ ฮาวและโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยม แต่แน่นอนว่านักเตะเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องความสำเร็จในอนาคตและเรื่องการดึงดูดฐานแฟนบอลได้เท่ากับการมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีม ซึ่งหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเขามีศักดิ์ศรีพอที่จะทำให้นักเตะดาวดังเห็น แล้วเกิดอารมณ์อยากวิ่งเข้าหาได้ นั่นก็คือการก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับท็อปของลีกให้ได้และยึดฐานที่มั่นในแชมเปี้ยนส์ลีกให้เป็นกิจวัตรนั่นเอง 2. ได้ขึ้นชื่อเป็นทีมลุ้นแชมป์แน่นอนว่าหากนิวคาสเซิลสามารถก้าวขึ้นไปเล่นบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปได้ ต่อด้วยการดึงนักเตะระดับบิ๊กเนมเข้าสู่ทีม และสร้างทีมให้มีขนาดใหญ่และยาวขึ้น มีทั้งตัวจริงและตัวสำรองที่สามารถทดแทนกันได้ ในการขับเคี่ยวที่หนักหน่วงซอยยิกและยืดยาวตามแบบฉบับสไตล์ฟุตบอลลีกเมืองผู้ดี พวกเขาก็ย่อมมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปยึดหัวหาดประกาศศักดาเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตามที่เจ้าของเนี่ยคาดหวังเอาไว้ และก็ต้องยอมรับว่าผลงานของกุนซือเอ็ดดี้ ฮาวในเวลานี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ลำพังนักเตะที่มีอยู่เวลานี้ พวกเขาก็เป็นทีมที่แพ้ยากมาก เล่นไป 18 นัดเก็บ 35 แต้ม และแพ้เพียงแค่นัดเดียว จึงทำให้ปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ นอกจากนี้พวกเขายังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในซีซั่นนี้เพียงแค่ 11 ประตูเท่านั้น และการตามหลังจ่าฝูงอยู่ 9 แต้มในฤดูกาลนี้พวกเขาคงไม่ได้หวังถึงการลุ้นแชมป์หรอก หากแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องคว้าตั๋วไปเล่นบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปให้ได้ และกุนซืออย่างเอ็ดดี้ ฮาวก็คงรู้ดีว่าจะต้องเสริมเติมแต่งทีมตรงไหน ซึ่งบวกกับความพร้อมทางด้านการเงินแล้ว การเดินหน้าสู่การเป็นแชมป์ของนิวคาสเซิลคงไม่ต้องรอถึง 20 ปีเหมือน แถวๆนี้ไปดีกว่า ข้ออื่นครับ 3. เป็นคู่แข่งเรื่องการซื้อขายนักเตะกับทีมยักษ์ใหญ่ นอกจากเศรษฐกิจโลกในเวลานี้จะย่ำแย่ข้าวยากหมากแพงแล้วนะครับ ยังเป็นที่ทราบกันดีว่านักเตะดาวดังในยุคนี้เข้าขั้นแพงหูฉี่เช่นกัน เรียกได้ว่าเกินหลักร้อยล้านยูโรแทบทั้งสิ้น และทีมที่เปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดนักเตะเหล่านี้ก็มีอยู่ไม่กี่ทีมนะครับ เห็นชัดๆ ปัจจุบันก็จะมีบรรดาทีมบิ๊กๆในพรีเมียร์ลีกอย่างเช่นแมนซิตี้ แมนยู เชลซี รวมทั้งลิเวอร์พูล ส่วนทีมที่มีเงินทุนหนาหน่อยในการสู้กับทีมบิ๊กๆเหล่านี้ก็เห็นได้จะมีแค่นิวคาสเซิลนี่แหละครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับว่าปัจจุบันนี้กับวลีที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างเนี่ยนับจะเป็นเรื่องจริงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ในวงการฟุตบอลนะครับนอกจากคุณจะมีเงินแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นทีมที่มีชื่อเสียง และโอกาสในการประสบความสำเร็จสูงด้วยครับ จึงจะสามารถดึงดูดแข้งระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาสู่ทีมได้ และแน่นอนว่านิวคาสเซิลเนี่ยในเรื่องเงินนะครับพร้อมอยู่แล้วครับพร้อมมากด้วย แต่ถ้าหากว่าพวกเขาผ่านเข้าไปเล่น UCL ด้วยแล้วนะครับโอ้โหรับรองครับพวกเขาเนี่ยจะเข้าขั้นหล่อรวยสปอร์ตเลยแหละครับนะซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาทำได้สำเร็จนะครับก็จะสามารถขับเคี่ยวเรื่องการแข่งขันในสนาม และขับเคี่ยวในเรื่องการซื้อขายนักเตะกับบรรดาทีมบิ๊กๆได้แบบสนุกเลยแหละครับแค่คิดก็มันแล้วเนาะพี่น้องและนั่นก็คือเหตุผลหลักๆนะครับที่นิวคาสเซิลเนี่ยต้องคว้าตั๋วไปเล่น UCL ในซีซั่นหน้าให้ได้ แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงคิดว่านิวคาสเซิลจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน